ชัดๆ สามสำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ สำหรับวันที่พวกเรารอคอยกัน วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสี่ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียโอกาสก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง สำหรับใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือตามต่อสามสำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ ที่ในงวดก่อนๆก็เคยให้เข้าทั้งบนล่างเลขหน้าสามตัวและเลขท้ายสามตัว ต่อเนื่องมาหลายงวดแล้ว อย่างงวดล่าสุด สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เดลินิวส์ก็ให้เข้าล่าง สองสาม เต็มๆเลยจ้า ดังนั้นงวดนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่างวดนี้สามสำนักนี้จะให้เลขอะไรเรามาบ้าง เริ่มกันที่ไทยรัฐ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสี่ นี้ เลขที่ไทยรัฐให้มามี ห้า ตัวประกอบด้วย หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ส่วน เดลินิวส์ เลขที่ให้มามี เจ็ด ตัวคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า โดยบอกว่าเด่น สี่ กับ ห้า สำหรับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้มาคล้ายกับ เดลินิวส์ เพียงแต่มีเลข ศูนย์ เพิ่มเข้ามาด้วย นั่นคือเลขที่ให้มาประกอบด้วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วลองจับคู่เลขของแต่ละสำนักกันดูนะคะ เผื่อจะเจอเลขที่ใช่ที่โดนใจเพื่อนๆกัน สำหรับเลขที่แต่ละสำนักให้ตรงกันในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสี่ นี้ก็ตามนี้เลยจ้า เริ่มที่คู่แรกกันเลยนะคะ ระหว่างไทยรัฐกับ เดลินิวส์ เลขที่ให้ตรงกันในงวดนี้ก็มี สี่ ตัวคือ หนึ่ง สี่ ห้า หก โดยเลข สี่ และ ห้า ก็เป็นเลขเด่นที่ทาง เดลินิวส์ บอกไว้ คู่ต่อมาไทยรัฐกับบางกอกทูเดย์ เลขที่ให้ตรงกันในงวดนี้มี สี่ ตัวเช่นกันคือ หนึ่ง สี่ ห้า หก ถัดมาก็เดลินิวส์กับบางกอกทูเดย์ ในงวดนี้เลขที่ให้ตรงกันมีหลายตัวมีดังนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า โดยเลข สี่ และ ห้า ก็เป็นเลขเด่นที่ทาง เดลินิวส์ บอกไว้ ส่วนเลขที่ทั้งสามสำนักเทใจให้ตรงกัน สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสี่ นี้มี สี่ ตัวด้วยกันคือ หนึ่ง สี่ ห้า หก โดยเลข สี่ และ ห้า ก็เป็นเลขเด่นที่ทาง เดลินิวส์ บอกไว้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน เพื่อนๆก็ลองพิจารณาและลองจับคู่กันดูนะคะ เพราะของแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าไม่แน่ไม่นอน ขึ้นกับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วย ยังไงป้าป๊าก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ